ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ มาดูว่าช่างเขามาปัก คลองไส้ไก่ให้ครับ เหลือคลองสุดท้ายครับคือไส้ไก่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ
มันไหลมา
ไปดูว่า
มันไหลมามัน
เขาจะปักยังไงครับ
บ่อนี้
ได้แล้ว <laughs> โอ้โห เอา เราน้อยขโมยตลับเม็ดผมไปแล้วพี่น้อง ชาว เอฟ ซี ทุกหลายดูครับเอาตลับเม็ดผมไปอีกแล้ว
ขอบคุณครับพี่ ช่วยผมปักด้วยไหมเนี่ย สามเมตรอันนี้ห้าสิบ
วัดมาจากคลองโอจากขอบนั่นแหละสี่เมตร สี่เมตรหกสิบ <laughs> ครับปักเลยสี่เมตรสี่เมตรหกสิบ
อันนี้คือแนวขอบในใช่ไหมเนี่ย
ขอบนอกครับ
ฮะขอบนอกเหรอ
ครับ
อ๋อตัวนี้ปักก็ได้ฮะน้ำไว้ตี
นี่ครับ เราน้อย ทำการแสดงนะครับโอ้เท่าแกมาพอดีเลย
ผมขึ้นไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
หนึ่งช่วยแกหน่อย โอ้พี่พี่หนึ่งว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพากินปลาพี่
แล้วก็วัดจากไม้นั่นมาห้าสิบ
จะพาไปกินปลาผ่าขึ้นก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ โอ้
เฮ้ย ไอ้นี่จะไปช่องยูทูบ
อ่าโอ้โห
โอ้
ครับ
วัดเข้ามาอีกห้าสิบ
ฮะ
วัดเข้ามาอีกห้าสิบ
จากเนี้ยจากหลักเนี้ย
ครับ ครับ แล้วก็ ทีนี้ก็วัดสามเมตรเลย
จากห้าสิบนี้
ครับ โอ้ ใช่ อู้ร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย ตับแตกเลย
แล้วก็เอาแนวนี้เลยไหม เอาแนวนี้อีกสักหลัก
นี่ครับแบบ ดูแบบเองเลยครับ <laughs> งานนี้ดูแบบเอง <laughs> โอ้ ดึงมาเลยพี่ ห้าเมตรสิบแปดนะพี่
รวยแล้วมีนาทองคำ
<laughs> เอาแล้ว เอา ตัวนี้
แล้วก็อีกห้าสิบเซน
แต่มันห้าสิบเซนจริงๆนะตัวนี้
ครับ เดี๋ยวคุยกันเองเดี๋ยว อีกสักเมตรไหมคุยกันเอง
มันก็ไม่เหลือบอก
อ่ะก็ไปแนวนี้แล้วก็วัดจากนี่ไปสามเมตรใช่ไหมจากขอบ จากขอบบ่อนี่เท่าไหร่นะรวมรวมรวมจากเว้นระยะด้วยสี่ไหม
ไหนวะ
ยังยังยัง ยังนิ่งยังนิ่ง
มาเท่าไหร่นี่
ไม่จากขอบเนี้ยจากขอบเนี้ย
ตัวเนี้ย นี่ครับทีมงานช่าง ร้อนจริงๆครับ
ไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วยร้อนถึงก็เดาเลยอ่ะ ห้าสิบเซนนะห้าสิบเซน
นี่มันเหลือแค่นั้นเองเนาะ แล้วดินจะวางตรงนั้นได้นี่ก็เท่าแก่ก็มาแล้วครับ ร้อนมากเลย ปักไอ้ตรงที่มัน เข้ามุมหยักๆให้ผมเลยนะครับ
เข้าไปแล้วครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ ครับ แนวยาวมันคำว่า คำว่าเท่าไหร่ คำว่าเท่าไหร่คือ ยาวเหรอ ยาวจะมีการปรับแบบนิดหน่อยครับเพราะว่าคลองคลองไส้ไก่เขาไม่ได้พลิกเหมือนหนองเราปรับหน้างานได้ นั่นแหละก็คือหน้าคือหน้าเราเรามาปรับหน้าแปลงนี้ก่อน
ตัวนี้กี่เมตรพี่ แล้วก็ ดึงมานี่
แล้วผมจะเข้าไปแปลงนู้นต่อเลยเนี่ยกำลังวัดอยู่
แปดเมตรหกสิบ
ปักตรงนั้นไว้ห้าสิบก่อนก็ได้ปักไว้
เอาพี่ชู แกล้ง
ขนาดคนยังเดินยากเลยนะ
นั่นเลย อะไร ก็หัดเดินมาหลายปีแล้วเนี่ย ยังเดินได้ไม่ดีเลย
ใช่ไหม
ห้าสิบแปด
ตรงนี้ ปากตรงนี้
สามสิบเลย
โอ้ยมันเข้าลึกจังเลยวะ
ทำไมมันลึกจัง เอาตามนั้นแหละ
เข้าลึกจังเลยวะ
กูไปถึงนู่นพอดีเลย ทำไมมันเข้าลึกแต่พี่
ก็นาก็จะเหลือประมาณสวยอ่ะให้มัน
ดูไปแล้วเหนื่อยครับ
มันยาก
<laughs> เดี๋ยวผมทำให้เอง
ใช่ วัดวัดอยู่วัดอยู่วัดอยู่
พี่พี่ก็บอกผมแล้วว่านี่ก็วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอการขุดอย่างเดียว อ่ะจัดไปรอดูรอชมนะครับ
ใครมาขุดนะครับ ไหนผมขุดให้ใช่ไหม
พี่ขุดเลย
เออ
<laughs> เราน้อยก็กอบรถเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวก็แต่แล้วครับ ตามทรง วันนี้ไม่มีคันชะลอด้วยก็น้ำก็เต็มคลองเลย ไอ้ส่วนส่วนตรงตรงที่จะเปิดนะครับพี่ชูไอ้ส่วนตรงที่จะเปิดเข้าหา
นะครับเราน้อยเติมน้ำมันอยู่ครับ
พันมาวันเนี้ย
เราเอากุญแจเลื่อนเก็บไว้ในลังนั่นเลย พอถุงก็ซื้อน้ำมันมาให้เพิ่มเลยครับ ฮะ ทำงานแล้วนะครับ มีรั่วนิดหนึ่งครับ โอ้ยร้อนมากเลย เดี๋ยวจะเดินไปขุดไส้ไก่นะครับ ทำอะไรนะ ทอดทุกข์กับเหล่าน้อย <laughs> เท่าแก่กำลังรัดสายอยู่นะครับ โอ้ร้อนจริง นะครับก็เริ่มขุดคลองไส้ไก่แล้วครับ คลอง คลองไส้ไก่ เมื่อกี้มีคนมา ติดต่อด้วยครับว่า จะ ไปขุดต่อไหม สามไร่ครับ บอกไม่ถูกนะครับ รอดูเท่าแก่เอา นี่ก็ช่างก็ได้ ปักหมุดไว้ให้หมดแล้วครับ ก็ขุดตามแบบช่างเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายตอน เย็นให้ดูอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ